อันนี้คืออุณหภูมิขณะวิ่งนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่แถวสอง นะครับด้านซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมนะ น้ำมันเครื่องนะจะอยู่ประมาณแปดสิบสองนะครับ รอบ หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้วก็ หม้อน้ำนะครับ ความร้อนหม้อน้ำน่าจะอยู่ที่แปดสิบห้านะฮะนี่ดูนะความร้อนหม้อน้ำแปดสิบห้านะครับ น้ำมันเกียร์นะครับเจ็ดสิบเก้านะน้ำมันเกียร์เจ็ดสิบเก้านะครับความเร็วแปดสิบนะ รอบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอันนี้คือความร้อนที่จอดรถนิ่งๆปกตินะครับเห็นไหม อ่าฝั่งขวาบนเนี่ยจะเป็นความร้อนของหม้อน้ำนะครับนี่เห็นไหมอ่าด้านล่างขวาล่างนะจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับเห็นไหม แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นวัดอ่าวัดความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับฝั่งซ้ายแถวสองนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับในรถ Ford Everest สองจุดศูนย์ นะอ่าเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำเดิมเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าเปิดที่เท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นวาล์วน้ำเปิดเร็วเป็นวาล์วน้ำผ่าตัว สองจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมอ่าเป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ เนี่ยอ่าตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นวาล์วน้ำผ่าในองศา แปดสิบสอง องศานะครับตัวนี้เนาะกับ Ford Everest นะครับที่อู่ช่างเดี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะเอ่ออู่เพื่อนเดี่ยวนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่ช่างเขาก็จะทำการแบบว่าระบาย น้ำหล่อเย็นออกจากเจ้าตัวหม้อน้ำนะครับแล้วก็หม้อพักน้ำก่อนเนาะเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนในส่วนของ วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำเปิดเร็วนะแปดสิบสอง องศานะครับแบบผ่านะครับอืมเนาะเพราะว่าเจ้าตัว Ford Everest เนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมสูงเอาพูดง่ายๆคือ Ford ทุกรุ่นนะครับจะมีความร้อนเยอะมากนะท่านผู้ชมนะอ่าตัวนี้ของผมเนี่ยนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ผมเปลี่ยนนะครับนี่ตัวใหม่เลยนะเป็นวาล์วน้ำแบบผ่านะแปดสิบสอง องศานะฮะอ่าตัวนี้เป็นหน้าตาใหม่นะครับนี่เขาผ่าด้านในนะครับท่านผู้ชม อ่าตัวนี้นะฮะ นี่นะครับนี่เป็นหน้าตาของเขานะเปลี่ยนทั้งเสื้อนะตัว สองจุดศูนย์ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวเก่าที่มีขี้ดินหน่อยนะครับอันนี้ตัวเก่านะส่วนตัวใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่อ่าใหม่ๆสดใสสดใสหน่อยนะครับนี่คือหน้าตาตัวเก่านะคือตัวเก่าเนี่ยความร้อนเวลาผมว่าจอดหรือว่าวิ่งเนี่ยความร้อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศานะความร้อนหม้อน้ำนะครับมันจะดึงในส่วนของความร้อนอ่าน้ำมันเครื่องและความร้อนน้ำมันเกียร์เนี่ยสูงขึ้นไปด้วยนะถ้าวาล์วน้ำมันระบายไม่ทันนะครับระบายความร้อนไม่ทันนะเออเปิดช้าเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าเอาไม่ทันและในเมืองไทยเนี่ยคือมันแบบว่ามันร้อนจัดๆนะ อันนี้เราเปิดเราเปลี่ยนใหม่เพื่อให้แบบว่ามันเปิดวาล์วน้ำไวขึ้นเพื่อให้มันแบบว่าระบายความร้อนได้เร็วขึ้นเท่าที่ผมลองสังเกตดูนะเท่าที่สังเกตดูนะครับพอเราเปลี่ยนเป็นวาล์วน้ำแปดสิบสองนะจากอันเดิมนี่น่าจะเปิดแปดสิบแปด เก้าสิบสามไหมแต่ผมจำไม่ผิดนะ พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยความร้อนนี่ลงหายไปประมาณห้าองศาได้เลยนะ จากปกติเนี่ยตอนจอดผมจะอยู่ที่ประมาณอ่าเก้าสิบถึงเก้าสิบห้านะตอนนี้มันก็ลดลงไปเหลือประมาณแปดสิบห้านะประมาณแปดสิบห้าเลยนะครับเออเนาะพอรถวิ่งเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณอ่าแปดสิบห้าถึง เก้าสิบ ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมนะนี่คือเปลี่ยนแล้วนะวาล์วน้ำแบบผ่านะครับท่านผู้ชมเออ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บนี่ลงเลยนะครับแล้วก็มันก็ทำให้แบบว่าฉุดในส่วนของความร้อนของเจ้าตัวน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์ลงไปนะครับประมาณ สามถึงห้า องศาเลยนะอันนี้คือเห็นผลนะเวลารถร้อนๆเนี่ยฟอร์ดนะครับมันเกียร์มันจะ เขาเรียกว่าอะไรเกียร์มันจะกระตุกเกียร์มันจะไม่ค่อยเข้านะท่านผู้ชมนี่นะครับเวลาเครื่องร้อนๆนี่คือแบบว่ามันเริ่มมีปัญหาอะไรทันทีนะฮะท่านผู้ชมนะคือเกียร์จะไม่ค่อยเข้าเกียร์จะไม่กระตุกไม่ smooth นะก็เอ่อมันเป็นปัญหาหลักนะครับในเครื่องรถยนต์ของ Ford นะคือที่ผมใช้เนี่ยตอนแบบว่ารถวิ่งเนี่ยเกียร์อยู่ประมาณ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ เลยนะ นะท่านผู้ชมนะพอแบบว่าเปลี่ยนวาล์วน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำมันเกียร์อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ หน่อยๆนะประมาณนั้นแหละนะครับมันก็ทำให้แบบว่าเกียร์ smooth ไม่ค่อยกระตุกเวลาเราคลิกดงคลิก down นะเออก็ถือว่าเย็นขึ้นนะ นี่พอเราเอาออกนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะถอดวาล์วน้ำออกมานะครับมันจะอยู่ประมาณหลังเครื่องนะครับฝั่งขวานะฝั่งขวาเวลาเราหันหน้าเข้ารถมันอยู่ฝั่งขวาเห็นไหมนี่คือเราเอาออกแล้วนะของเดิมนะครับนี่ แล้วเราก็ใส่ของใหม่เข้าไปมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ เป็นไง ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊ก นี่ แจ่มเปรี้ยนะฮะทีนี้เราก็ช่างเขาก็จะเติมน้ำหล่อเย็นกลับไปนะครับให้ให้เท่าเดิมนะหรือว่ามากกว่าเดิมนิดนึงนะครับแล้วเราเอาลองทดลองวิ่งกันดูนะครับ อันนี้คืออุณหภูมิขณะวิ่งนะครับ นี่นะครับน้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่แถวสอง นะครับด้านซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมนะ น้ำมันเครื่องนะจะอยู่ประมาณแปดสิบสองนะครับ รอบ หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้วก็ หม้อน้ำนะครับ ความร้อนหม้อน้ำน่าจะอยู่ที่แปดสิบห้านะฮะนี่ดูนะความร้อนหม้อน้ำแปดสิบห้านะครับ น้ำมันเกียร์นะครับเจ็ดสิบเก้านะน้ำมันเกียร์เจ็ดสิบเก้านะครับความเร็วแปดสิบนะ รอบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนี่อันนี้ผมขับมาได้ประมาณสิบโลแล้วนะครับอันนี้เป็นทางตรงยาวนะครับอ่าถือว่า อ่าความร้อนนี่หายไปเลยนะสิบองศาเลยนะครับก็ว่าได้นะเพราะว่าปกติเนี่ยความร้อนหม้อน้ำผมจะอยู่ประมาณอ่าเก้าสิบห้านะเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้านะเอออันนี้ความร้อนน้ำมันเกียร์ก็จะลงตามนะพอรถเราวิ่งเนาะอืมความร้อนน้ำมันเครื่องก็ลงเหมือนกันนะครับปกติความร้อนน้ำมันเกียร์อยู่ประมาณเอ่อเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะถ้ารถวิ่งนะครับนี่ตอนนี้ลดลงไปเยอะเลยนะครับเหลือแค่แปดสิบเองนะฮะรถขณะวิ่งเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนในส่วนของ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำแบบผ่านะของ Everest สองจุดศูนย์ นะครับตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ตัวนี้จบเลยนะฮะ อันนี้คือความร้อนที่จอดรถนิ่งๆปกตินะครับเห็นไหม อ่าฝั่งขวาบนเนี่ยจะเป็นความร้อนของหม้อน้ำนะครับนี่เห็นไหมความร้อนของหม้อน้ำนะ ขวาบนนะครับ อ่าด้านล่างขวาล่างนะจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับเห็นไหม แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นวัดอ่าวัดความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายแถวสองนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเป็นวาล์วน้ำเดิมเนี่ยมันจะอยู่ความร้อนหม้อน้ำประมาณ เก้าสิบห้า นะครับ คงที่ประมาณนั้นแหละนะฮะจอดนิ่งๆนะครับ คือมันห่างกันประมาณเกือบสิบองศาเลยนะ เห็นไหม อันนี้คือวาล์วน้ำผ่านะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันที่ผมถ่ายอยู่ ความร้อน แปดสิบห้า นะครับ ความร้อนหม้อน้ำนะ อ่าแล้วอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก็จะลงตามด้วยนะฮะนี่เห็นไหมเก้าอ่าแปดสิบเก้า นะครับ นี่ ความร้อนของน้ำมันเกียร์ที่เหมาะสมจะอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับกำลังดีนะฮะ แล้วก็ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่ แปดสิบสอง นะ ถือว่าเย็นนะครับนี่ปกติเลยนะฮะ อ่าใช้ได้นะครับกับอุณหภูมิตอนนี้นะครับ ตามหน้าปัดนี่ประมาณ สามสิบเก้า องศานะ อันนี้เป็นกลางเดือนเมษายนนะครับ แบบร้อนจัดๆเลย นี่ เห็นไหม อ่าเอาอยู่นะครับ วาล์วน้ำผ่า สำหรับอ่าตอนจอดนะ จบปิ๊งเลยอันนี้
นี่คืออู่ที่ผมไปทำนะครับ อยู่โคราชนะ เป็นอู่เพื่อนเดี่ยวออโต้เซอร์วิสนะ เออ ผมให้เบอร์ไว้แล้วนะครับ ก็เบอร์อยู่ตามที่ผมขึ้นให้ตามรายละเอียดนี้เลยนะฮะ รับรองว่าจบแน่นอนนะครับสำหรับการแก้ความร้อนนะครับ แกรับแก้ความร้อนเกือบทุกรุ่นเลยนะ คือเอาง่ายๆคือ อู่ที่เนี่ยซ่อมฟอร์ดนะครับทุกรุ่นเลยนะฮะ ใครที่อยู่แบบใกล้ๆโซนอีสานหรือว่าโคราชอย่างเงี้ยก็แวะมาได้นะครับอืมซ่อมจบแน่นอนนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ข้อคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ ยินดีรับฟังแล้วก็ติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า